สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง adjective and adverb ยังจำกันได้ไหมคะว่า adjective และ adverb คืออะไร adjective ก็คือคำคุณศัพท์นะคะ ส่วน adverb ก็คือคำกริยาวิเศษ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยน adjective ให้กลายเป็น adverb ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะนักเรียน การที่จะทำ adjective ให้เป็น adverb นะคะ ก็คือการเติม ly นะคะ หลัง adjective ค่ะ ก็จะได้เป็นคำ adverb โดย ly เนี่ยจะอ่านออกเสียง ly เราจะมีกฎอยู่บ้างนะคะ มาดูกฎข้อที่ 1 กันเลยค่ะ กฎข้อที่ 1 บอกว่าให้เติม ly หลังคำคุณศัพท์ได้เลย ตัวอย่างเช่น bad นะคะ แบบนี้เรียกว่าคำคุณศัพท์ทั่วไปนะคะ เราเติม ly ได้เลย จะอ่านว่า badly ต่อไปค่ะ slow ทำยังไงคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เติม ly ได้เลยนะคะ slowly ต่อไปค่ะ quick ทำยังไงคะ เติม ly ได้เลยค่ะ quickly คำต่อไปค่ะ beautiful ค่ะ ข้อนี้เราก็เติม ly ได้เลยค่ะ อ่านว่า beautifully กฎข้อที่ 2 ค่ะ บอกว่าคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย e นะคะ ให้ตัด e ออกแล้วเติม ly ค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า true เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วยตัว e ค่ะ วิธีการนะคะก็คือตัด e ออกค่ะ แล้วก็เติม ly ค่ะ นี่นะคะ dew มีตัวอะไรคะ มีตัว e ค่ะ ทำยังไงคะ ตัด e ออกค่ะ แล้วเติม ly duly กฎข้อที่ 3 ค่ะ บอกว่าคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย y นะคะ ให้เราเนี่ยเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม ly ค่ะ ตัวอย่างเช่น easy นะคะ นี่ค่ะ ลงท้ายด้วย y ทำยังไงคะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly ค่ะ คำที่ 2 ค่ะ happy เห็นไหมคะ มีตัว y ลงท้ายนะคะ เราทำด้วยการเปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยน y ค่ะ ให้เป็น i แล้วก็เติม ly happily นะคะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ noisy นะคะ ลงท้ายด้วย y นะคะ เปลี่ยน y เป็น i เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กฎข้อที่ 3 กฎข้อที่ 4 ค่ะ คำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย le นะคะ ให้ตัด e ออกแล้วเติม y ได้เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า simple นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ มันลงท้ายด้วย e ค่ะ ให้นักเรียนตัด e ออกแล้วเติม y ได้เลยค่ะ จะได้คำว่า simply ต่อไปนะคะคำว่า comfortable เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วย e ค่ะ ทำยังไงคะ ให้เราตัด e ทิ้งไปนะคะ ตัด e ทิ้งเลยค่ะ แล้วใส่ y ลงไปค่ะ จะได้คำศัพท์ใหม่นะคะ กฎข้อที่ 5 ค่ะ คำบางคำนะคะ เป็นได้ทั้ง adverb และ adjective หรือเรียกง่ายๆว่าไม่มีการเปลี่ยนรูปนั่นเองค่ะ ใช้รูปเหมือนกัน ตัวอย่างเช่นคำว่า late early fast คำที่ 6 ค่ะ ตัวอย่างที่ 6 นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์นะคะ ที่มีการเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ ให้นักเรียนจำให้ดีนะคะ คือคำว่า good ค่ะ adjective นะคะ จะเป็นคำว่า good แต่ถ้าเป็น adverb จะต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า well ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดของวันนี้กันนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยน adjective ให้กลายเป็น adverb ค่ะ นักเรียนทำตามกฎที่เราเรียนมาเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า sad นะ sad คำนี้นะคะ อยู่ในกฎข้อไหนคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ sad อยู่ในกฎข้อที่ 1 ค่ะ คำคุณศัพท์ทั่วไป สามารถเติม ly ได้เลยค่ะ จะกลายเป็น adverb นะคะ sadly ข้อที่ 2 ค่ะ bad bad นะคะ กฎข้อไหนคะ กฎข้อที่ 1 ค่ะ คำคุณศัพท์ทั่วไปนะคะ เติม ly ได้เลยค่ะ จะกลายเป็นคำกริยาวิเศษ หรือ adverb นั่นเองค่ะ badly ต่อมาค่ะขอยกตัวอย่างข้อที่ 19 นะคะ M E R R Y marry ที่แปลว่าแต่งงานนั่นเอง นักเรียนเห็นไหมคะ ข้อนี้ค่ะ ลงท้ายด้วย y ค่ะ ถ้าลงท้ายด้วย y เราต้องทำยังไงคะ เราจะต้องเปลี่ยน y เป็น i ใช่ไหมคะ แล้วก็เติม ly ค่ะ ครูขอยกตัวอย่างแค่นี้นะคะ ที่เหลือให้นักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหน้าที่ของ adjective และ adverb ค่ะ adjective นะคะ หน้าที่ก็คือ ใช้ขยายคำนามค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ ประธานบวก adjective บวกคำนาม ตัวอย่างนะคะ You are a good student. คุณเป็นนักเรียนที่ดี adjective ก็คือคำว่า good ค่ะ คำนามคือคำว่านักเรียน เห็นไหมคะ คำว่าดีเนี่ยไปขยายคำว่านักเรียนบอกว่าคุณเป็นนักเรียนที่ดีนะคะ ถ้า adjective ต้องไปขยายคำนามนะคะ ต่อไปค่ะ adverb ค่ะ ใช้ขยายคำกริยาหรือคำคุณศัพท์นั่นเอง โครงสร้างนะคะ ประธานบวกกริยาบวก adverb ตัวอย่างนะคะ He walks slowly. เขาเดินอย่างช้า เห็นไหมคะ adverb ค่ะ ไปขยายคำกริยาให้รู้ว่าเขาเนี่ยเดินช้ามากนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ จะเป็นการฝึกเขียนประโยคนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะนำคุณศัพท์ และคำกริยาวิเศษที่ครูกำหนดให้นะคะ มาเติมในประโยคให้ถูกต้อง จะมีคำคุณศัพท์ทั้งหมด 12 คำนะคะ มีโจทย์ทั้งหมด 12 ข้อนะคะ มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ว่า adverb และ adjective ใช้อย่างไร adjective นะคะครูใช้ตัวย่อเป็น adj นะคะ ย่อมาจากคำคุณศัพท์ ใช้ขยายคำนาม โครงสร้างประโยคนะคะ ประธาน บวก adjective บวกคำนามค่ะ ต่อไปนะคะเป็น adverb ค่ะ เรียกว่าคำกริยาวิเศษค่ะ ทำหน้าที่ขยายคำกริยา และขยายคำคุณศัพท์ค่ะ โครงสร้างนะคะ ประธาน บวก กริยา บวก adverb ค่ะ เดี๋ยวเรามาแยกคำศัพท์ที่ครูกำหนดให้ก่อนนะคะ ว่าเป็น adverb หรือ adjective ให้นักเรียนจำว่า adverb จะต้องเติม ly นะคะ ส่วน adjective ไม่มีการเติม ly นะคะ คำที่ 1 gentle ไม่มีการเติม ly เป็น adjective ค่ะ Slowly เติม ly เป็น adverb ค่ะ Quickly เติม ly เหมือนกันค่ะ เป็น adverb ค่ะ Slow เป็น adjective ค่ะ Hard hard คำนี้นะคะ แปลว่าหนักหรือทำงานหนักนะคะ เป็นได้ทั้ง adverb และ adjective ค่ะ ต่อไปคำว่า sad เป็น adjective ค่ะ ต่อมานะคะคำว่า good ค่ะ Good เป็น adjective ค่ะ Happy เป็น adjective ค่ะ Happily เติม ly นะคะ เป็น adverb ค่ะ Well เป็น adverb ค่ะ เป็นการเปลี่ยนรูปจาก good นะคะ Carefully เป็น adverb ค่ะ เติม ly Careful เป็น adjective ค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 กันนะคะ ว่าจะเติมอะไรดี ข้อที่ 1 บอกว่า Mark Tuan learned Korea นะคะ บอกว่า Mark Tuan เนี่ยเรียนภาษาเกาหลีนะคะ นักเรียนพิจารณาคำนี้ค่ะ learn ที่แปลว่าเรียน นะคะ ส่วนมาร์คตวนตัวนี้คือประธานนะคะ ประธานบวกกิริยา แสดงว่าหลังกิริยาต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็น adverb นะคะ เป็น adverb ความหมายคำไหนบ้างที่จะเข้ากับข้อนี้ที่บอกว่ามาร์คตวนเรียนภาษาเกาหลี อย่างหนักเติมคำว่า hard ค่ะ ที่แปลว่าหนัก หรือยากนั่นเอง เข้าใจไหมคะ ให้นักเรียนดูตามโครงสร้างนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่า เจมิน is a จุดจุด man นักเรียนดูโครงสร้างนะคะ เจมินคือประธานค่ะ นะคะ แล้วตัวสุดท้ายค่ะ man คือคำนามค่ะ เห็นโครงสร้างไหมคะ ตรงนี้เราควรจะเลือกเป็น adverb หรือ adjective คะ ตามโครงสร้างแล้วจะต้องเลือก adjective ก็คือคำคุณศัพท์นั่นเอง มาดูกันค่ะ ว่าเจมิน จุดๆผู้ชายน่าจะเติมอะไรได้บ้าง มีอะไรคะ gentle slowly quickly slow hard sad good happy happily well carefully และก็ careful เติมอะไรดีคะนักเรียน นักเรียนลองคิดตามสิคะ ลองหาคำตอบ เติมอะไรคะ ข้อนี้ต้องเติมคำว่า gentle ที่แปลว่า ใจดีนะคะ จะได้ประโยคว่า เจมินเป็นผู้ชายที่ใจดี ที่เหลือนักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ให้นักเรียนลองเทียบโครงสร้างประโยคนะคะ จะได้รู้ว่าตำแหน่งไหนที่หายไป จบแล้วค่ะสำหรับแบบฝึกหัดของเรื่อง adverb และ adjective ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ